ตำกะปูน้อย อืมบักนาวอยู่บ้านน้ำหลายหลาย ตำกะปูน้อยเด้อมื้อนี้ น้ำตาล ปูน้อยได้มาแต่ตลาดนัดตัวใหญ่กว่านี้ก็บ่มี อะ ตัวส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้ละ ปึ๊บ สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันยามบ่ายๆเด้อครับมื้อนี้หายหน้าหายตาไปหลายมื้อเลยมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำกะปูน้อย ไปตลาดนัดมาวังเช้านี่ ตำกะปูน้อยใส่ไหลบัวนะครับอันอันนี้มุดเอาวังเช้า <laughs> มุดเอาอยู่น้ำเลยมาแซ่บๆนำกันครับ มาคนเดียวครับมื้อนี้ ตำกะปูน้อย ปรุงเทื่อเดียวได้นี่แซ่บเลยนะ อืม ตำบ่เผ็ดปานใดครับ อืม หวานแฮง บ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดครับ ปวดแอว แบบ กินอิหยังผิดนิดหน่อยมันก็ปวดแอวขึ้นมาโลด กินหน่อไม้ อยากกินหมกหน่อไม้เนาะแม่เฮ็ดให้กิน นอนอยู่สามมื้อพู้น ปวดแอว พู้นล่ะเดี๋ยวสิได้ปรึกษาหมออยู่ ผมอยากผ่าตัดอยู่เดะ มันค่อยสิเซาเนาะ อืม อืม แซ่บแซ่บ เข้ากัน เข้ากันกับไหลบัวขนาดเนาะ มาต่อครับเมื่อกี้ไปเอา กระดาษเช็ดชู่มาครับ หน่อไม้นะครับเด้อมีพี่น้องเพิ่นว่าคือบ่ไปหาหน่อไม้ ปีหน้านะครับเด้อปีนี้มันเบิดแล้วไหมครับ หน่อไม้บ้านผม มันออกประมาณนี้สี่เดือนมันจะเป็นหน่อไม้กระสะสองเดือน อ่าหน่อไม้ไผ่ใหญ่สองเดือนนะครับ ปีหน้าพุ่นนะค่อยสิได้หาหน่อไม้เบิดแล้ว อืมเนี่ย เนื้อใสๆเลย ตำพอดีนะบ่เผ็ด เผ็ดได้ก็กินยาก ตั้งแต่เดือนพฤษภา พฤษภาเนาะปวดเดียวโอ้หลายเดือนแล้วสามเดือนสี่เดือนแล้ว อืม โตน้อย บ่แพ้แต่ว่าเนื้อหวานหวาน เห็นบ่ผมตั้งกล้องไกลเนี่ย อืม ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับบ่มีหยังหลายเลยครับ <laughs> เด้อมาแบบ ทักทายพี่น้องเพราะว่ามันจะหายไปโดนโพดเนาะครับพุ่นละหาหน่อไม้ก็ปีหน้าพุ่นเนาะครับเนาะอันนี้ก็บ่แม่นทางผมดอกนะครับ ปีนี้ปลาก็บ่มีแหมปลาก็บ่มีเห็ดก็บ่มีจักสิไป เฮ็ดวิดีโอเกี่ยวกับอิหยังก็เลยแบบกินข้าวไปพลางๆก่อนนะครับเนาะ รอ เข้าฝนใหม่พุ่นนะครับเพื่อปีหน้าได้เก็บเห็ดต่อกันกับหาหน่อไม้เนาะเอาไปพ้อกันมื้อหน้าครับอยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินทองสุขสุขคนครับ สวัสดีครับ